ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี และผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับผม กับผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสนอครับ มีรถเข้าใหม่ครับคูโบต้า อาร์ ที ร้อยพัดครับโอ้โหอย่างสวยแล้วครับอันนี้ทำเพิ่งเสร็จนะครับเสร็จวันนี้เลยครับ สินค้าใหม่ครับดูครับดูสภาพรอบๆครับ โดยรวมนี่สวยมากเลยครับโอ้โห สีสันนี่สดใสมากครับดูครับ โครงนี่สยามพัฒน์นะครับอย่างสวยเลยครับ นี่ทำเพิ่งเสร็จนะครับเพิ่งเอามาเก็บไว้ครับ สตาร์ทได้ปกติใช้งานปกติทุกอย่างนะครับเนี่ย ดูครับโอ้โหโครงนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับนี่สองหมื่นแปดนะครับโครงนี่ครับ ดูครับ น็อตไล่ใหม่หมดนะครับ ดู น็อตนี่ใหม่หมดนะครับนี่นี่นี่ดูครับเดี๋ยวหาว่าผมโกหกครับสายเลี้ยวนี่สายเบรกนี่ใหม่เหมือนกันครับ ดูครับ ดูหัวน็อตครับ ของใหม่นะครับเนี่ย ดูครับ โหอย่างสวยเลยครับดูครับน็อตไล่ใหม่หมดแล้วครับเนี่ย ประมาณนี้ครับ ดูครับ พี เอฟ ซี ว่าไงครับสวยไหมครับคันนี้ครับสวยมากเลยครับ หลังจากผมไม่ได้มารีวิวหลายวันเหมือนกันครับ สามสี่ วันครับมีรถเข้าใหม่ครับ ก็เลยรีวิวให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมครับประมาณนี้ครับ สีสันนี่ผ่านเลยครับ สวยมากครับ สายไฟยังต่อไม่เสร็จนะครับสติ๊กเกอร์ยังแปะแปะไม่เสร็จนะครับ เพิ่งเพิ่งเอาเข้าที่จอดนะครับตรงนี้ครับ เครื่องนี่ร้อยนี่น่าจะสองหมื่นสี่ครับนี่ ประมาณนี้ครับ โอ้สดมากครับดูครับ ดูสีสันครับแจ่มๆครับ ประมาณนี้ครับโอ้ยอย่างสวยเลยครับ สายพานหนึ่งเส้นครับ ดูครับ น็อตครับ ไล่ใหม่หมดครับดูครับ สีสันครับ โอ้ นี่ครับ น็อตนี่ใหม่หมดทั้งคันนะครับไล่ใหม่หมดนะครับดูครับประมาณนี้ครับ อันนี้นี่ยังแบบ โอ้เหมือนไม่ได้ใช้งานเลยครับดูสลักครับ ใหม่ๆเลยครับ โครงนี่สองหมื่นแปดนะครับเนี่ยตาช้างครับสยามพัฒน์ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับยางใหม่ครับ ดูครับยางครับ ใช้ยาวๆเลยครับไม่ไอไม่ดันนะครับพร้อมใช้ครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องนี่สองหมื่นสี่นะครับเนี่ยโครงนี่สองหมื่นแปดครับประมาณนี้ครับ แยกก็แยกขายยกชุดก็ขายครับประมาณนี้ครับ จะมีปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำนี่ น่าจะ สี่พันห้าครับ โดยประมาณเนาะปั๊มน้ำนะครับ ประมาณนี้ครับโอ้มีให้เลือกเยอะครับ นี่ครับปั๊มน้ำครับ โน่ครับ เป็นสิบสิบแล้วครับ ดูครับ ทำทำไม่รอลูกค้าครับ เยอะมากจริงครับ ก่อนที่ผมเข้ามาก็ มีลูกค้าเข้ามาเอาไปหนึ่งตัวครับ ขายดีมากครับปั๊มน้ำครับ ต่อมาจะเป็นคันเก้าสิบครับ ที่ผมถามพี่พี่ เอฟ ซี นะว่า อันนี้คือใช้อะไรครับ น่าจะ พี่เขาบอกว่าไดสตาร์ทนะครับ น่าจะใช่ครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับโมเล่ครับโมเล่ พี่เขาบอกว่าโมเล่ไดสตาร์ทครับนี่ พี่บอกว่าเป็นเกลียวเนาะ ผมก็ไม่ทราบเนาะที่แรกเนาะว่าเป็นฟันเฟืองแบบนี้คืออะไรครับ นี่ครับ เก้าสิบสองหมื่นครับ ตัวนี้สองหมื่นครับโครงก็สองหมื่นแปดเหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับ ดูครับ โอ้โห สั่นหน่อยขออภัยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับ <laughs> เพิ่งไปลงของมาครับ เหนื่อยหน่อยครับ <laughs> ขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ครับที่โอ้ มารับแล้วเด็ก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 โอ้ยไม่ได้มาตั้งหลายวัน คิดถึงนะสิ อืมสองสี่วันเลยโตเป็นบ่าวเป็นสาวแล้ว เป็นสาวแล้วครับ ตัวเมียนะครับเนี่ย อีกตัวนี่ โดนรถชนครับ โอ้โห น่าสงสารมากครับ มีสามตัวนะครับเนี่ย วิ่งมารับผมตลอดครับกับแม่ครับ แม่สงสัยไม่อยู่ครับ เห็นผมนี่วิ่งมารับตลอดนะครับเนี่ย ไปพาไปรีวิวหน่อย นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ข้างนอกครับ ก็จะมีปั๊มน้ำผานไถผานบุกเบิกครับ เยอะครับรถการเกษตรครับ ประมาณนี้ครับ นี่ เฮียเช็ค เช็คให้ลูกค้าเองเลยครับ ลงมือเองครับ ของทุกอย่างต้องแบบเงียบแน่นอนครับ สวยทุกอย่าง ซื้อไปใช้จบแน่นอนครับ ของนี่ดีอยู่แล้วครับ ประมาณนี้ครับ โครงก็หมื่นสามโอ้โหออกไปเยอะแล้วครับอ๋อโครงออกหมื่นสามออกไปเยอะนะครับ เหลือสี่โครงครับ ห้าหก โอ้ออกไปเยอะเหมือนกันครับ ไม่ได้มาสามสี่วันครับ ออกไปสองสองสองสามโครงแล้วครับ โครงนี้โครงนี้หมื่นสามนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับ โอ้ออกไปเยอะแล้วครับ ผมไม่ได้มาประมาณสามสี่วันครับ โอ้บางตาเลยครับ นี่สิงห์สยามอะไรนะครับ ตาช้างครับ หมื่นสามนะครับเนี่ย แท่นแท่นแท่นเครื่องก็มีนะครับ แท่นเครื่องปั๊มน้ำครับ แท่นเครื่องนี่ สองสองพันแปดครับนี่แท่นตัวนี้สีส้มนะครับสองพันแปดนะครับนี่ประมาณนี้ครับ ใครชอบก็มาดูได้ครับที่ร้านครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวบอกชื่อร้านและเบอร์โทรครับ ถ้าใครสะดวกก็มาดูที่ร้านได้ครับ หรือว่าใครอยากดูเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับ เดี๋ยวผมแฮกบ่าวดอยมารีวิวให้พี่ๆ เอฟ ซี เนาะ ว่าอยากดูเครื่องดูโครงดูอะไรครับ คอมเมนต์ได้ครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนหน้าร้านก็จะมีประมาณนี้ครับ มีอยู่ห้าชุดครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องก็นี่แหละครับ ร้อยสิบ เก้าสิบ ส่วนยันมานี่มีแต่ แปดห้านะครับ ตัวร้อยหกสิบแล้วก็ ร้อยสิบห้านี่ยังไม่เข้าครับ เข้ามารอบที่แล้วนี่ออกไปแล้วครับ ตัวนี้หมื่นหนึ่งนะครับ เนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวตรงมือผมเนี่ยครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ ก็จะมี อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ครับ เยอะครับ พี พี เอฟ ซี สนใจเครื่องไหนก็ โทรถามเฮียได้เนาะครับ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้ครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้เนาะ ประมาณนี้ครับ เครื่องเยอะครับ ก็จะมี อี ที อาร์ ที แซด ที นั่นนะครับ จนถึงรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่ก็ แซด ที เนาะ มีแปดแรงจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ ดูครับ เยอะมากครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัว แซด ที หน่อยครับ ผมชอบมากเลยครับ แซด ที หนึ่งร้อยสิบ ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ สองหมื่นแปดพัน นะครับเนี่ย ตัวนี้ครับ โอ้โห มาทีไรนี่ อดมองไม่ได้แล้วครับ สวยมากครับ ตัวนี้ แซด ที ครับ หนึ่งร้อยสิบ ครับ สองหมื่นแปดพัน นะครับเนี่ย อันนี้คือฝุ่นเกาะนะครับ ไม่ได้เช็ดครับ ถ้าเช็ดออกเนี่ย โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับ สวยสดแน่นอนครับ ประมาณนี้ครับ ส่วน อี ที ก็จะมี หมื่นสี่พัน นะครับ แปดสิบ ครับ แปดแรงครับ จะเป็นเครื่องตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ หมื่นสี่พัน นะครับ นี่ตัวนี้ครับ ราคาจะเบาๆหน่อยครับ สำหรับคนที่งบน้อยเนาะ ใช้ได้เหมือนกันครับ แรงเหมือนกันนะครับ แบตแรงก็แรงเหมือนกันครับ ส่วนโครงนี่สองหมื่นนะครับ สามหมื่นสี่ครับ ออกไปทำงานได้เลยครับ นี่ ยางนี่ใหม่ๆเลยครับ โครงนี้ก็สวยอยู่ครับ ตาตาช้าง เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะสองหมื่นนะครับเนี่ย ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะสองหมื่นแปดครับ นี่ แต่เครื่องนี้ราคาเท่ากันครับ หมื่นสี่ครับ อันนี้จะเป็น อาร์ ที เนาะ แปดสิบ ครับ ตัวนี้จะเป็น อี ที ครับ แปดสิบ ครับ ใครชอบรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ดูได้ครับ ดูเป็นแนวทางตัดสินใจเนาะว่าอยากได้ อาร์ ที หรือ อี ที ครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ชมครับ ประมาณนี้ครับ อาร์ ที ครับ นี่ นี่ สวดส่งประมาณนี้ครับ ส่วนโครงนี่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ อี ที ครับ นี่จะเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยครับ มีแต่เหล็กๆครับ นี่ครับ สวยแบบคลาสสิกครับ ก็สวยเหมือนกันครับ นี่ข้างหลังครับ อันนี้จะเป็นแบบเนาะ คนละสไตล์ครับ แซด ที ก็จะเป็นแบบทันสมัยหน่อยครับ ดีไซน์เนาะประมาณนี้ครับ อันนี้หมื่นสี่นะครับ อันสองหมื่นแปดครับ อันนี้ก็หมื่นสี่ครับ อันนั้นสองหมื่นครับ สวยเหมือนกันครับ สี่เกียร์รวมเกียร์ถอยเหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับ วิ่งได้เหมือนกันครับ แต่รุ่นใหม่จะสวยกว่าเนาะ รุ่นเก่าก็ธรรมดาเนาะ สวยสวยคนละแบบอะครับ ยางก็เต็มเต็มทุกคันครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นร้อยยี่สิบครับ แรงมาหน่อย ถ้าใครชอบความแรงเนาะ วิ่งแบบสะใจครับ ร้อยยี่สิบครับ สองหมื่นเจ็ดนะครับ นี่ สองหมื่นเจ็ดครับ ตัวนี้ครับ อันนี้สองหมื่นแปดครับ โครงเนี่ยครับ โครงนี่สองหมื่นแปดนะครับ สวยเหมือนกันครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ยางนี่เต็มทุกคันนะครับ เนี่ย อันนี้จะร้อยสิบครับ แรงขึ้นมาอีกครับ เออ อันนี้จะแรงน้อยกว่าตัวนี้เนาะ อันนี้ร้อยยี่สิบ อันนี้ร้อยสิบครับ ร้อยสิบจะสองหมื่นหกนะครับ นี่ อันนี้สองหมื่นแปดครับ นี่โครงครับ อาร์ ที จะเป็นแบบนี้ครับ ข้างหลังกันร้อนกันอะไรครับ อี ที จะเป็นเหล็ก เหล็กแบบยาวๆเลยครับ ผมว่าถ้าเอาตัวโน้นมาใส่ตัวนี้น่าจะเท่น่าดูเลยครับ แต่งแบบสุดๆครับ เนาะ ลองเปลี่ยนตัว อี ที มาใส่ตัวนี้เนาะ ผมว่าน่าจะสวยเหมือนกันนะครับ มอเร่ โอ้โห ฟันเฟืองนี่เหมือนไม่ได้ใช้งานนะครับ ดูครับ อันนี้น่าจะวิ่งน่าดูครับ มอเร่หน้าครับ อันนี้เบอร์อะไรครับ ผมก็ไม่ทราบข้อมูลเท่าไหร่ครับ นี่ น่าจะวิ่งหลังถนนดีเหมือนกันครับ นี่ มอเร่ใหญ่ๆครับ แรงถึกทนครับ คูโบต้าครับ ต่อมาจะเป็นร้อยครับ นี่ร้อยครับ เหมือนตัวที่เข้าใหม่นะครับ ตัวนี้จะ แต่โครงตัวนี้สวยมากเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ใส่ครับ ดูครับ ทุกคันจะไล่น็อตใหม่หมดนะครับ นี่ดูได้ครับ เหมือนคันที่ผมรีวิวคันแรกๆครับ จะรีวิวคันแรกๆนี่ไล่น็อตใหม่เหมือนกันครับ ใหม่น็อตนี่ใหม่หมดครับ สองหมื่นสี่นะครับ นี่ นี่สองหมื่นแปดครับ โค้งครับ ใครชอบแรงเท่าไหร่ก็ดูไว้เผื่อเป็นตัดสินใจได้เนาะว่าชอบแบบกี่แรงเนาะ แต่ละคนนี่ชอบไม่เหมือนกันครับ ส่วนผมนี่จะชอบประมาณ ไม่เกินร้อยครับร้อยสิบครับ เพราะว่าผมงบไม่เยอะครับ ผมเอาน่าจะเอาแปดแรงครับ แล้วก็โครงตัวนี้น่าจะใช้งานได้เหมือนกันครับ ส่วนที่ใครที่ชอบแรงๆก็นู่ แซด ที ครับร้อยห้าห้าครับ แรงสั่งได้สะใจแน่นอนครับ อาร์ ที ร้อยห้าห้า สามหมื่นเจ็ด สามหมื่นเจ็ด ตัวนี้ แซด ที นี่จะ สามหมื่น สามหมื่นแปด สามหมื่นแปด สามหมื่นแปดห้าร้อยครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัว แซด ที นะครับ แรงแน่นอนครับ ดูครับ ไล่น็อตใหม่หมดนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมพาดูครับ ตัว แซด ที ครับ นี่ ตัวนี้ครับ ใครชอบความแรงครับ แรงแน่นอนครับ น่าจะสามแปดห้าร้อยครับ ประมาณนั้นครับ ดูครับ ส่วนตัว อาร์ ที ร้อยห้าห้า ก็นี่ครับ สวยทุกเครื่องครับ ร้านนี้ไม่ผิดหวังครับ ถ้าใครมาซื้อครับ ใช้กันยาวๆเลยครับ ของสวยๆงามๆทั้งนั้นครับ ร้อยห้ามีเยอะครับ นู่น ร้อยสี่สิบครับ ร้อยสี่สิบนี่พระเอกเลยครับ พี พี เอฟ ซี นี่ถามทุกคลิปครับ สนใจมากครับ ร้อยสี่สิบนี่ครับ นี่ครับ ความแรงนี่ไม่ต้องถามนะครับ โอ้โห สุดจัดแน่นอนครับ เสียงออกท่อนี่ โอ้โห บุงบุงแน่นอนครับ ดูครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องก็จะมีเยอะครับ แต่ออกไปเยอะแล้วเหมือนกันครับ ทำไปด้วย ขายไปด้วยครับ บางทีก็ทำไม่ทันครับ ส่งลูกค้าครับ ช่วงนี้เริ่มซื้อปั๊มนงปั๊มน้ำแล้วครับ เริ่มไม่มีฝนแล้วครับ โอ้ พัดลมตัวใหญ่มากครับ ประมาณนี้ครับ สวยมากครับ แซด ที ครับ ใครชอบประมาณกี่แรงก็มาดูกันได้นะครับ ประมาณนี้ครับ สวยมากครับแต่ละเครื่องครับ มีตั้งแต่แปดแรงจนถึงร้อยห้าห้าแล้วนะครับ ส่วนชื่อร้านครับ พี พี เอฟ ซี ถามกันมาเยอะมากครับ ว่าร้านอยู่ที่ไหนครับ นี่ครับ สายชนเจริญการเกษตรครับ บ้านห้วยนกแล อำเภอพบพระ จังหวัดตากครับ ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สาม หก ครับ ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ ใครสนใจอะไรชิ้นไหนเครื่องหรือโครงครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกรอบครับ คันที่ว่าเข้าใหม่ครับ นู้นจอดอยู่ข้างในนั่นครับ ยังไม่ได้มาโชว์ตัวเลยครับ เพราะว่าเก็บงานยังไม่เสร็จเนาะ รอเก็บนิดๆหน่อยๆครับ ส่วนส่วนนี้นี่พร้อมแล้วครับ ก็จะมีใส่นี่หน่อยนิดนึงครับ ตัวดันข้างกลางครับ ใส่ใส่ตัวนี้น่าจะเนาะเสร็จนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ